ครับแวะมาตลาดน้ำอโยธยาครับ มาทางนี้อีกออกจากวัด ตะโกแล้ว เข้าตลาดน้ำแล้วครับ ตอนนี้ ไปครับไปเข้าไปเบื้องตลาดน้ำน้ำกันครับ ตลาดน้ำอโยธยาครับ ตลาดน้ำอโยธยาครับนี่ คนก็ย่างหลายอยู่ นี่ครับ ตลาดน้ำอโยธยาครับ นี่ นั่งเรือ
ขอเรียนเชิญทุกท่าน
นี่ครับ
ชิมกินเที่ยวสินค้ากันได้
ตลาดน้ำนะครับนี่เด้อ
5 บาทเป็นต้นไป ภาพชุดร้านค้า และสามารถเข้าไปรับประทานอาหารรอบนอกเวทีการแสดงด้านใน และรับประทานอาหารที่เกาะกลางน้ำของเรากันได้ด้วย โดยการค้าขายกันบนเรือค่ะ การแสดงในรอบที่สองนี้เราจะเริ่มกับตำนานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
คนเยอะครับ
ตำนานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
คนหลาย โอ้บักเผาครับอยากกินน้ำบักเผาแท้เหรอ โอ้โห นี่ผู้ใดอยากได้บักเผามาเอาเด้อครับเด้อ
เหลือเวลาอีก 13 นาที เราจะทำการแสดงที่เวทีกลางด้านในค่ะ
นี่ครับ สะพานข้ามตลาดน้ำ
สามารถก้าวข้ามฝั่งกันเข้าไป เพื่อรับชมการแสดงกันได้ฟรี การแสดงใน
ซุมนั่นไปทางใดแล้วพูดโอ้พูด
เราจะทำการแสดงกับตำนานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อีกสักครู่เดียวค่ะ
ตลาดน้ำอโยธยา